ถึงแม้ว่าการท่าเรือ FC ของเราจะทำได้เพียงแค่เสมอกับอุทัยธานี FC ด้วยสกอร์ 2-2 แต่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าในบ้านของอุทัยธานีเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆ เพราะในซีซั่นนี้เนี่ยเขายังไม่แพ้เลย ส่วนฟอร์มในเกมล่าสุดในศึก ACL2 การท่าเรือเสมอกับเปอร์ซิปุนดุงเก็บเพิ่มเป็น 10 คะแนนก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้ว โดยลอนซาน่าดูมูย่าฟอร์มเด่นมากๆ หลังทำคนเดียว 2 ประตูในเกมนี้ จากโอกาสยิงแค่ 5 ครั้งก็รวมทุกรายการเขายิงไปแล้ว 7 ประตูนำดาวซัลโวของทีมเรียบร้อยค่ะ ส่วนนัดถัดไปการท่าเรือของเราก็จะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชญา FC ในศึกไทยลีกในวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาค่ะ ก็ถ่ายทอดสดทาง TRUE BALL THAI 1 ความพร้อมเกมนี้การท่าเรือไม่มีนักเตะติดโทษแบนแต่มีที่บาดเจ็บก็คือโนบุรุชิมุระและวรวุฒิศรีสุภาต้องพักประมาณ 1 เดือน ส่วนที่เหลือก็อยู่ครบค่ะก็มีทางสุเมธีโคโพที่คงจะได้ลงเฝ้าเสาแทน ส่วนแนวรับก็มีอิรฟานฟันดี้กับไอแซคฮอนนี่ก็ยืนปักหลักเป็นคู่เซนเตอร์ ส่วนแบ็คขวาและแบ็คซ้ายก็น่าจะใช้ทางสุพนันบุรีรัตน์และเควินดีโรมรำตามเดิมค่ะ ตรงกลางมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพีรดลสำรัศมีและฟานบูโตสเป็นตัวเลือก ปีกขวาอาจจะยังใช้ประกรณ์เปรมพักส่วนทางด้านซ้ายก็ใช้บดินทร์ผาลาพร้อมประจำการตามเดิม ด้านหน้าก็ยังมีฟลิเป้อโมริม และลอนซานาดูมูยาส่วนธีรศักดิ์เผยพิมายพร้อมเป็น super sub ค่ะ ในขณะที่หนองบัวพิชญา FC ค่ะ ก็แพ้มา 2 เกมติด ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ทางเชียงรายยูไนเต็ดของปิยพลผานิชกุล0-2 ก็มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับเกมรับค่ะ แล้วก็ยังเสียประตูอีก 9 เกมติดต่อกันด้วยความพร้อมเกมนี้ลูกทีมของสุกฤตโยธีจะขาดปาร์คจองวูที่ติดโทษแบนที่เหลือก็อยู่ครบค่ะ แผงเกมรับก็นำโดยอนาวินจูจีน และจอร์จเฟลิเป้ริมเส้นสองฝั่งค่ะก็มีทางวีรยุทธ์ศรีวิชัยและอิโบอิซ่ารายนี้เนี่ยยิงไปแล้ว 6 ลูก ดาวซันโวทีมร่วมกับเปาโรคอนาโดกองหน้าตัวเก่งที่ยิงไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ค่ะทางด้านสถิติ 5 เกมหลังสุดนับทุกรายการ การท่าเรือชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนทางหนองบัวค่ะ ชนะ 3 แพ้ 2 แต่เป็นการแพ้ใน 2 เกมหลังสุด ถือว่าฟอร์มในภาพรวมทั้ง 2 ทีมต้องการหาโมเมนตัมในการคว้าชัยชนะกันทั้งคู่ key man ที่จะวัดกันในเกมนี้ การท่าเรือก็ยังคงต้องฝากความหวังไว้ที่ลอนซาน่าดูบูย่ายิงไปแล้ว 3 ประตู 1 แอสซิสต์ในลีก โดยในช่วงหลังก็ยิงประตูอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฝั่งของหนองบัวก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่เปาโลโคราโดที่กดไปแล้ว 6 ประตู 4 แอสซิสต์โดยถ้าหากนับแค่ 4 เกมหลังทำไปแล้ว 3 ประตู 2 แอสซิสต์ถือว่าฟอร์มเนี่ยร้อนแรงมากๆค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ การท่าเรือของเรายังมีกิจกรรมดีๆที่อยากจะฝากไว้สำหรับผู้ที่ถือตั๋วปีของสโมสร ยังจะได้รับส่วนลด 5% สำหรับ Member Card และลด 10% สำหรับ Premium Card ในการซื้อสินค้าที่ระลึกของสโมสร ปีนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆ มีทั้งหมวก กระเป๋าผ้ากระติกน้ำแก้วพลาสติก ก็สามารถมาเลือกดูกันได้ที่ช็อปสโมสรในวันอาทิตย์นี้ค่ะ และที่พิเศษไปมากกว่านั้น สมาชิกตั๋วปียังได้รับส่วนลดอีก 10%สำหรับการซื้อการ์ดนักเตะของสิงห์เจ้าท่า ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่เพจ Facebook มัสมั่นค่ะ แฟนๆ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทัพสิงห์เจ้าท่าของเราให้เต็มความจุในแพทสเตเดียมทั้ง 6,250 คนเลยนะคะ แล้วแฟนๆ คนไหนที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้าสนามตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง1ทุ่มเป็นต้นไปในวันแข่งขันค่ะ